ธัญญาก็อยู่ในโหมดลดความอ้วนคือเก่าเด้อค่ะ ช่วงนี้เฮ็ด IF อดอาหาร 19 ชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่บ่าย 3 ฮอด 4 โมงเช้าค่ะ หลังจากที่ธัญญาเลิกงานมาค่ะ ก็ไปซื้อของมาเฮ็ดกับข้าวสำหรับกินมื้ออื่นนะคะ อยากกินแกงกะทิใส่บักนัดเด้อค่ะ เพิ่งเคยเฮ็ดเทื่อแรกในชีวิตเด้อค่ะ สิออกมาในรูปแบบใดนี่มาเบิ่งกันค่ะ ธัญญาก็จะเฮ็ดกับข้าวแบบบ่ซิมเด้อค่ะ ก็จะสั่งมาซิมเอามื้ออื่นนะคะ ก็จะปรุงเล็กๆน้อยๆไปเด้อค่ะ ก็เนื่องจากว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีนัดพ้อกันกับครอบครัวสามีค่ะ ก็มีกินดื่มกันค่ะ เฮาไปจั่งซี้ค่ะ เฮาจะบ่ดื่มก็บ่ได้ค่ะ มันก็น่าเบื่อเนาะ เฮาก็ต้องดื่ม ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวช่วงที่ธัญญามาเฮ็ดงานค่ะ ก็จะเฮ็ด IF ก็คืออดอาหาร 19 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเฮ็ดได้เนาะ ถ้าบ่ได้ก็จะเป็น 16 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เฮ็ด 19 ชั่วโมงค่ะ แล้วมื้อวานก็เฮ็ดได้ประสบความสำเร็จนำเด้อค่ะ บ่ได้กินหยังเลยค่ะ ตั้งแต่บ่าย 3 ฮอด 10 โมงเช้า ธัญญาเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งนะคะ โดยเฉพาะพวกแกงกะทินี่ค่ะ เป็นหยังมันคือแตกมันยากแท้ เขาบอกว่าให้เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว เฮาก็เคี่ยวโดนแล้วมันก็แตกมันได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ การเฮ็ดแกงกะทินี่เป็นปัญหาโลกแตกของธัญญาแฮงค่ะ คือแบบว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็แตกมันบ่หลายค่ะ หลังจากที่เคี่ยวกะทิแล้วค่ะ ก็เอาเนื้อหมูลงไปเด้อค่ะ แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้มันสุกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผักลงค่ะ แต่ก็ยอมรับเลยค่ะ สาวไทยที่มาอยู่ต่างประเทศนี้มีความพยายามในการกินแฮงค่ะ ธัญญาจะใส่กะทิลงไปอีกกระป๋องหนึ่งนะคะ เป็นสองกระป๋องรวมกัน แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบข้นๆแล้วค่ะ แล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเพื่อตัดรสชาติ เพิ่นว่าได้แม่นบ่คะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปหน่อยนึงค่ะ อย่าใส่หลายมันสิเค็ม เพราะว่าพริกแกงมันเค็มกะปิอยู่แล้ว ด้วยความที่ธัญญามีผักสลาลีเด้อค่ะ ก็เลยลองใส่เบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด
ก็น่าจะใส่สับปะรดตอนไหนทุกคน บอกหน่อย ใส่เลยหรือว่าถ่าไปจักหน่อยนึง ถ่าต้มเซอร์นี่ก็เนาะ หน่อยนึงแล้วก็มาใส่สับปะรดนะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ใส่ค่ะ
หลังจากที่ธัญญาใส่ผักสลาลีลงไปแล้ว ธัญญาก็สงสัยว่าสิใส่บักสับปะรดนี่ตอนใดค่ะ ก็เลยรอจนกว่าผักสลาลีมันเดือดนิดนึงค่ะ ให้มันเปื่อยเนาะค่ะ แล้วทีนี้ธัญญาก็ลืมไปว่า เอ้ย หรือว่าเขาต้องใส่ใบบักกูดนำ ก็เลยเอาใบบักกูดแช่แข็งที่เฮามีอยู่ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อความสวยงาม
ลืมไปค่ะทุกคนว่าธัญญามีใบโหระพาแช่แข็ง แช่แข็งนะคะ แช่แบบนี้เลย อันนี้คือใบโหระพาที่แช่แข็งแบบบ่ได้ลวกนะคะ ก็คือล้างแล้วก็แช่เลยนะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน แล้วก็เอาใส่ในถุงซิปล็อกเนี่ย บ่ต้องลวกให้มันยากค่ะ ก็คือว่าแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหม มันก็เป็นใบเลยเนี่ย เห็นบ่ ใส่บักนัดนะคะ จะแซ่บบ่ อุ้ย งามเด้อ อย่าไปแตะมัน มันกำลังงามค่ะ แกงแดงกะทิใส่สับปะรดนะคะ เอาไว้กินมื้ออื่นค่ะ มื้อนี้ไม่กินนะคะ มื้อนี้ห้ามกินค่ะ เป็นมื้ออื่นค่ะ ไปละค่ะ บาย สวัสดีค่ะ นี่ อุ้ย น่าทานไหมคะ